แผน PDP ครั้งนี้เป็นแผนที่ทิ้งห่างจากแผนที่แล้วนานมาก ช่วงเวลาที่ยาวนานขนาดนี้เนี่ยแน่นอนว่าถ้าพูดถึงการมีส่วนร่วมของประชาชน ถ้าเราเชื่อว่าประชาชนควรจะต้องมีส่วนร่วมเพราะไม่มีใครไม่ใช้ไฟเนี่ยแล้วก็เรียกว่าเปิดให้มีส่วนร่วมมากกว่าในอดีต ในขณะที่แผน PDP กินเวลาเรา นานมากเลยจากรอบที่แล้วเนี่ยแล้วก็จริงๆมีเหตุการณ์ต่างๆในโลกเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายนะคะเรื่องโควิดด้วยแล้วก็รวมไปถึงประเด็นที่อาจารย์คุรุจิตยกก็คือเรื่องการไปให้สัญญากับประชาคมโลกในเรื่อง Net Zero ของเราเนี่ยเหตุการณ์ต่างๆเปลี่ยนแปลงเยอะแยะมากมายที่น่าจะส่งผลต่อการวางแผน ควรจะให้ประชาชนมีส่วนร่วมมากขึ้นด้วยซ้ำแต่กลับกลายเป็นว่าเป็นรอบที่ประชาชนมีส่วนร่วมน้อยที่สุด ในความเป็นจริงเนี่ยแผน PDP ส่งผลต่อประชาชนมาก เพราะว่ามันเป็นการการันตี การสร้างโรงไฟฟ้าใหม่ๆมันยิ่งสร้างโรงไฟฟ้ามากหลายท่านก็พูดแล้วค่าไฟฐานเพิ่มค่าไฟฐานเพิ่มก็คือรู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวค่าไฟก็จะต้องมันก็จะมาเป็นบิลอยู่ในบิล แต่ว่าสถานะของมันเนี่ยมันไม่ใช่กฎหมาย มันเลยกลายเป็นว่ามันก็แปลกดีในขณะที่เราเนี่ยหลังๆเราก็จะได้ยินรณรงค์กันเรื่องว่ากฎหมายต่างๆเนี่ยต้องให้มีการทำตามรัฐธรรมนูญ 60 ก็คือมาตรา 77 ต้องมีการประเมินผลกระทบจากกฎหมายก่อนล่วงหน้าต้องมีการประเมิน คือมีพยายามจะมีกลไกต่างๆ มากมายเลยที่มองในเรื่องประสิทธิผลหรือความจำเป็นของกฎหมาย แต่ กลับกลายเป็นว่าพอมาเป็นแผน PDP อ่ะเพียงเพราะไม่ใช่กฎหมายถึงแม้จะส่งผลต่อประชาชนมากกว่ากฎหมายหลายฉบับเนี่ย ไม่ได้รับการเหลียวแลตรงนี้ จริง ๆ แล้วด้วยสถานการณ์เนี่ยควรจะมีเสียงมากกว่าในอดีต แต่กลับตรงกันข้าม